ไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบให้แฟนตัวเองไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรอกไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่งี่เง่าไม่ขี้หึงไม่ขี้บ่นไม่เอาแต่ใจแต่จำไว้เลยนะว่าผู้หญิงจะเป็นแบบนี้กับคนที่เขารักเท่านั้นถ้าวันไหนเขาไม่งี่เง่าเขาไม่ขี้หึงเขาไม่ขี้บ่นเขาไม่เอาแต่ใจแล้ววันนั้นแหละเขาคงเบื่อมึงแล้วเพราะผู้หญิงเบื่อน่ากลัวกว่าผู้ชายเจ้าชู้อีกนะผู้ชายเจ้าชู้ยังไงเดี๋ยวมันก็กลับมาตายที่รังแต่ผู้หญิงเบื่อนี่สิมันไปได้มันไปจริงๆมีคนให้บ่นให้ขี้หึงมันก็ดีอยู่แล้วอย่าไปรำคาญผู้หญิงเลยค่ะเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะเขารักมึงนั่นแหละแต่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบว่าเป็นเรื่องไร้สาระน่าเบื่อน่ารำคาญเลิกแม่งเลยหาใหม่ก็ได้ให้มึงลองนึกถึงวันเก่าๆมึงจำตอนมึงไปจีบเขาวันแรกได้ไหมวันนั้นมึงอยากดูแลเขาแค่ไหนแล้วทำไมวันนี้ทิ้งเขาให้อยู่คนเดียวจำไว้เลยนะคะอย่าทิ้งคนที่เคยลำบากมาด้วยกันอย่าตอบแทนเขาด้วยการนอกใจอย่าลืมว่าในวันที่มึงไม่มีอะไรเขายังไม่ทิ้งมึงไปไหนเลยจำใส่สมองไว้เลยนะผู้หญิงยอมเจ็บเพื่อยื้อยอมซื่อบื้อเพื่อจะรักษายอมโง่เพื่อต่อเวลายอมเสียน้ำตาดีกว่าเสียคนรักไปฝากไว้ให้คิดนะคะ